ก็ต้องพยายามศึกษาเพื่อจะรับอริยทรัพย์จากพระองค์เนี่ยนะพระองค์ต้องการมอบมรดกเหล่าใดให้เราเราก็พยายามศึกษาค้นคว้าเพื่อรับมรดกรับอริยทรัพย์รับเอาคุณธรรมเหล่านั้นและคุณธรรมอันนี้เราต้องพยายามเช็คตลอดว่าเออเราเนี่ยหลายท่านก็บอกเขาก็เป็นผู้มีทรัพย์นะ นะมรดกนะเป็นผู้รับมรดกเนี่ยได้มาเยอะแยะเลย ก็ต้องเช็คดูว่าของแท้เนี่ยมันเป็นยังไงจะได้รู้ว่าไอ้ของเทียมมันเป็นยังไงเพราะว่าปฏิรูปมีไม่ใช่น้อยเนี่ยนะสัทธัมมปฏิรูปกะสูตรพระองค์ก็ได้แสดงว่าเหมือนกับทองแท้กับทองปลอม ถ้าทองปลอมมันไม่เหมือนกับของแท้เขาก็ไม่เรียกว่าทองปลอม แต่มันแสดงว่ามันคล้ายกับของแท้มันจึงเรียกว่าของปลอม หลายๆอย่างมันคล้ายอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่ฉันใดการศึกษาพระธรรมคำสอนก็ฉันนั้นเนี่ยนะนั้นพระองค์ก็ตรัสกับพระมหากัสสปะว่าที่ศาสนาของพระองค์อันตรธานก็เกิดจากสัทธรรมปฏิรูปเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพระธรรมคำสอนเพราะคำสอนก็เลยแปลเป็นอื่นไป เพราะฉะนั้นธาตุดินน้ำไฟลมไม่ได้ทำให้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าโมฆะบุรุษบางพวกเนี่ยทำให้คำสอนของพระองค์เนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนไปเนี่ยนะก็กลายเป็นว่า บุคคลทั่วไปก็เลยไปซื้อของประดับเหล่านั้นน่ะนะนึกว่าของแท้ที่ไหนได้เนี่ยนะ เก็บเอาเม็ดกรวดมากองเลยเต็มเรียกว่าหลายตาชั่งหลายกิโลก็นึกว่าได้พลอยได้เพชรมาเยอะแยะเลยแบบนั้นเหมือนกับว่าเข้ามาในพระศาสนาได้อริยทรัพย์มากมายที่ไหนได้ นะรับซื้อกรวดมาตั้งเยอะแยะเนี่ยนะ มันก็พยายามที่ว่าศึกษาว่าเราได้อริยทรัพย์จากพระพุทธเจ้าอย่างไรบ้างและ อะไรบ้างเนี่ยนะแล้วก็แต่ละอย่างคู่ควรไหมพอไหมที่จะพ้นทุกข์พยายามกำหนดทิศทางแห่งการศึกษาพระธรรมให้ดีว่าศึกษาเพื่อรับมรดกฟังธรรมเนี่ยนะไม่ใช่ศึกษาพระธรรมนะฟังไม่ใช่ศึกษา นะคำว่าฟังแปลว่าได้ยิน แต่ถ้าสุตตมยปัญญาก็แปลว่าจำไว้ได้และเข้าใจวัตถุประสงค์ทุกประการ แต่ที่เรียกว่าศึกษาหมายความว่านึกถึงและปฏิบัติตามนั้นเจริญตามนั้นปฏิบัติตามนั้นเรียกว่าศึกษา นะสิกขาเมื่อนึกถึงเมื่อรู้เมื่อเห็นเมื่อพิจารณาเมื่ออธิษฐานให้มันมีอยู่ในใจคุณธรรมเหล่านี้เมื่อมีอยู่ในใจแล้วให้งอกงามเจริญเงยเงยงอกงอกเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปภาวนาเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นแหละจนกว่าคุณธรรมเหล่านี้คู่ควรแก่การ พ้นจากความทุกข์